Sentir mejores a los demás con esa calma tan característica. Hacer fallos ni arriesgar demasiado, ¿no? Basta con mantener la ventaja. Uy, qué buen desmarque, ¿eh?
¡Gol! ¡Salta!
Qué pena, ¿eh?
Exhibiendo buen juego, pero cuando se perdona, ya se sabe lo que sucede.
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้เรามารีวิวแบ็กซ้ายแมนยูตำนาน 25 บูทปะน่าจะใช่ปะน่าจะราคา 25 บาทปะอาจจะมารีวิวช้าไปหน่อยนะทุกคนพอดีว่าตัวมันเข้ามารัวๆจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นพวก Epic Showtime นะครับตัวนี้ก็จะสามารถซื้อได้ในร้านค้าแค่ราคา 25 บูทนะก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับโดยแนวทางการอัพผมก็แนะนำว่า ใส่แนวทางการอัพแบบนี้ไปได้เลยนะครับใครอยากจะอัพตามก็อัพตามแบบนี้กันได้เลยนะครับโดย boost ที่แนะนำใส่ก็แนะนำว่าใส่เป็น boost crossing ก็ได้ dueling ก็ได้ defending ก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะแต่แนะนำจริงๆก็จะเป็น boost crossing ละกันเพราะว่า จะได้เปิดบอลแม่นๆเนาะด้วยความที่เจ้าตัวเป็น แบ็กเกมรุกเนาะโดยเจ้าตัวจะมากับส่วนสูง 183 ครับอายุ 25 เล่นกับสโมสรแมนยูเล่นกับทีมชาติฝรั่งเศสมาในสไตล์ attacking fullback ครับตำแหน่งที่เล่นได้แบ็กซ้ายเซนเตอร์แล้วก็สามารถไปเพิ่มตำแหน่งให้เล่นปีกต่ำด้านซ้ายได้ด้วยตำแหน่งที่แนะนำคือแบ็กซ้าย แล้วก็ถ้าจริงๆถ้าจะฝืนเล่นจริงๆอาจจะเป็นตำแหน่ง ปีกต่ำด้านซ้ายไม่ค่อยแนะนำเล่นเซนเตอร์สักเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่า รูปร่างลักษณะความแข็งแกร่งไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม นะเพราะว่าก่อน boost 95 boost แล้ว101นะครับผมนะก็มีค่าพลัง attacking awareness นะครับ80 ball control 81 dribbling 80นะครับการไปกับบอล76นะครับส่งสั้น86บอลยาว89นะครับจบสกอร์90ไอ้69 heading 70ครับลูกตั้งเตะ73ลูกโค้ง79นะครับพลังเกมรับ84ดูดัน86นะแย่งบอล83นะครับการช่วยเกมรับ84 speed 94 speed ต้น83 kicking power 88 jump 77ความแข็งแกร่ง80นะครับ balance 77นะครับ stamina 98ใช้2เท้าได้ medium นะ skill ที่ได้มานะครับมีสับขาหลอกครับ heading ครับ two passing ครับ pinpoint edge crossing man marking skill เกมรับ skill แย่งโหม่ง skill สไลด์นะครับแล้วก็ skill fighting spirit skill ที่ควรใส่เพิ่มเติมก็จะเป็น skill one touch pass นะครับผม แล้วก็ใส่เป็น skill blocker เพิ่มเติมเข้าไปให้ได้นะครับแล้วก็อาจจะเป็น skill ทุ่มไกลนะครับนอกนั้นก็ใส่ที่เราชื่นชอบเพิ่มเติมเสริมเข้าไปให้เจ้าตัวได้เลยนะครับสำหรับทางด้าน Mikael Silvestre ตัวนี้นะครับผมเนาะตำแหน่งที่ผมเอาไปเล่นในการรีวิวก็จะเป็นแบ็กซ้ายแบบนี้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปส่องฟอร์มดีกว่าครับว่า Mikael Silvestre ตัวนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่ไปชมกันเลย ครับผ มมาเริ่มส่องฟอร์ม Mikael Silvestre ครับนี่ครับเติมเกมลุกขึ้นมาแล้วก็ cross บอลไปให้เพื่อนอยู่เสา2โคครับด็อกบาร์เรียบร้อยครับใส่สกอร์เติมเกมขึ้นมาอีกแล้วครับหนีคายวอลเกอร์มาดูความเร็วอาจจะไม่ได้เร็วแบบปี๊ดหนีกระชากมานะทุกคนแต่ว่าก็พอเปิดบอลได้ดีอยู่นะครับสำหรับทางด้านซิลแวสนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวแล้วกันที่ คุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับสายฟรีหรือเอ้ยไม่ใช่สายฟรีหรือสายงบน้อยนะที่แบบว่าขาดแบ็กซ้ายอยู่ก็สามารถ ไปใช้ตามล่ามาได้นะก็ไปจัดจากเจจูนได้ด้วยนะครับผมใครที่อยากจะไปจัดนะบอกเลยว่า ก็ภาพรวมก็ดีใครยิ่งอยาก full แมนยูอย่างเงี้ยผมว่าสามารถไปเปิดพี่แกมาใช้งานกันได้เลยนะสำหรับการเปิดแค่25 บาทนะครับก็ได้ พี่แกมาใช้แบบสบายๆได้เลยนะครับเสริมทัพฝั่งซ้ายให้น่ากลัวเพิ่มมากขึ้นนะสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งปั้น ID ไม่มีตัวใช้จริงๆนะครับนี่ ดูครับเติมเกมลุกมันๆแล้วก็ cross บอลเข้ามาให้ด็อกบาโขงนี้พยายามหาตัวโหม่งดีๆนะครับหรือว่าตัวเข้าฮอตดีๆในกรอบเขตโทษนะ ให้ซีแวต cross เข้าไปนะครับไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นหรือบอลยาวหรือว่า ได้หลายรูปแบบอะนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะเป็น feel เปิดโหม่งมากกว่านะเพราะว่าตัวในกรอบผมหาตัวโหม่งดีๆมาใช้นะครับนี่ นะครับ ว่ามือโขกเฉยดูแม่งเติมเกมลุกมาวิ่งหนีมาแล้ว cross เข้ามาอีริคันโตนาโขกนี่ แจ่มๆทั้งนั้นครับทุกคน เพื่อนๆที่ลองใช้งานแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่า ชอบนักเตะตัวนี้มากน้อยเพียงใดครับในการใช้งานนะครับสำหรับนักเตะ25 บาทหรือ25 บูทนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไฮไลท์ต่างๆเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ Mikael Silvestre ส่วนตัวผมก็คงจะไม่ได้เป็นตัวหลักอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่า ทีมมันก็ full อ่ะถ้าสำหรับใครทีม full อาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักแต่ถ้าใครเพิ่งปั้นไอเดียผมว่าสามารถเป็นตัวหลักได้เลยนะครับเพราะว่าก็เปิดบอลได้โอเคนะครับสร้างสรรค์เกมได้ดีอยู่นะทำให้เพื่อนอ่ะเล่นได้ง่าย <coughs> นะครับในจังหวะแกคอนบอลเข้ามาเนาะก็จะเปิดบอลแม่น ในระดับหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่งบน้อยเนาะตัดเกรดผมให้อยู่ประมาณ8 เต็ม 10 แล้วกันนะครับสำหรับทางด้าน Mikael Silvestre เพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วมีความรู้สึกยังไงลองคอมเมนต์มาดูครับแต่ถ้าใครแบบว่า มีนักเตะอย่างแบบพวกฟีดิตลามอยู่แล้วนะครับหรือว่าพวกแบบคาร์ลอสอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่จำเป็นต้องการตามล่านักเตะคนนี้ก็ได้แต่ถ้าสมมุติว่ามันเลยราคา25 บาทมันก็สมราคามันแหละนะครับไม่ได้เวอร์วังหรือใครไป full แมนยูสวยๆอย่างเงี้ยผมว่า ล่าไปก็ไม่น่าเกลียดแล้วกันนะครับใครแบบ full สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสวยๆอยู่แบบ ดีบี้ผมไม่รู้ว่าจะเล่นแบบ ตัวอะไรดีก็สามารถเอาไป full แมนยูสวยๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Mikael Silvestre นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดใจอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้พูดถึงนักเตะตัวอะไรก็คอมเมนต์กันมาแล้วครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม